ปวดสะโพกชาร้าวลงขาสามารถบริหารและออกกำลังกายยังไงได้บ้าง สวัสดีครับผมโค้ชต้าดีไซน์ครับสำหรับในเคสนี้นะครับผมมีตัวอย่างหนึ่งเนาะเธอเป็นนักเรียน private ส่วนตัวของผมนะครับมีน้ำหนักตัวถึง 120 กิโลกรัมเนาะแล้วก็ไปตรวจกับคุณหมอที่ต่างประเทศที่ออสเตรเลียแล้วก็พบว่าเป็น herniated disc นะครับหรือโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนั่นเองนะพอหมอให้เธอตัดสินใจระหว่างผ่าตัดกับออกกำลังกายนะครับเธอก็จึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าออกกำลังกายแน่นอนไม่อยากผ่าตัดเลยนะครับแล้วก็ได้มาคุยปรึกษากับผมนะผมก็เลยได้ให้แนวทางแล้วก็เทคนิคในการออกกำลังกายให้เธอไปนะครับก็คือ1ก็คือการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวกระดูกสันหลังของเรานะครับคำว่าแกนกลางของเราเนี่ยมันไม่ได้หมายความแต่หน้าท้องของเรานะมันคือตั้งแต่ท้องข้างในชั้นลึกนะครับท้องด้านนอกเอวก้นแล้วก็หลังนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล้ามเนื้อรอบๆตรงนี้ด้วยเช่นกันเนาะหลังจากนั้นเราก็ได้มาออกกำลังกายร่วมกันอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับแล้วอาการมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะตอนเริ่มต้นเนี่ยเธอมีอาการที่แบบตื่นนอนมาแล้วก็ปวดหลังชาร้าวลงขาไม่อยากจะลุกขึ้นยืนแล้วก็ออกไปทำงานเลยนะครับแต่ว่าพอหลังจากที่เราบริหารกันไป 2-3 เดือนแล้วนะอาการที่ว่าเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนหลังเนี่ย1เดือนแทบจะไม่มีอาการปวดเลยหรือว่าเรียกว่ามีวันเดียวต่อ1เดือนเท่านั้นประมาณนี้นะครับผมเรียกว่าดีขึ้นมากๆเลยซึ่งผมต้องขออธิบายแยกอาการสาเหตุที่เกิดโรคนี้กันก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเราปวดหลังแล้วชาร้าวลงสะโพกลงขาใช่ไหมมันจะแยกได้เป็น2 part นะก็คือ part ที่1ครับที่เกิดจากเกี่ยวกับโรคกระดูกทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนเคลื่อนหมอนปลิ้นนะครับหรือว่าตัวโพรงกระดูกมันตีบมันแคบนะครับทำให้มันไปหนีบทับเส้นประสาทนะครับหรือว่าอาจจะเป็นจากการที่ตัวกระดูกของเราเนี่ยมันเริ่มสึกก่อนนะครับแล้วมันก็มีแคลเซียมมาเกาะแล้วมันก็เลยเริ่มกลายเป็นหินงอกหินย้อยเนาะจนกระทั่งมันยืดยาวแล้วก็ไปกดเส้นประสาทอีกเช่นกันนะมันเกิดได้หลายโรคมากๆเลยนะครับข้อ2ก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณก้นของเราที่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับและเวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรนานๆนะเช่นขับรถนานเดินนานนั่งนานนะครับหรือว่าออกกำลังกายหนักๆมานะครับกล้ามเนื้อตัวนี้มันล้ามันก็จะไปบีบรัดตัวเส้นประสาทที่อยู่ข้างใต้ตัวก้นหรือตัวขาของเราเนี่ยทำให้เรารู้สึกชาปวดร้าวนะครับหรือบางทีก็อ่อนแรงได้เลยเนาะแต่ว่าทั้ง2อาการเนี่ยมันสามารถมาออกกำลังกายให้อาการมันดีขึ้นได้ครับด้วยการทำให้แกนกลางของเรามันมั่นคงแข็งแรงนะครับและกระดูกสันหลังของเราก็จะมั่นคงตามขึ้นไปด้วยเนาะอีกส่วนหนึ่งก็คือการทำให้กล้ามเนื้อก้นของเราแข็งแรงขึ้นมานะครับและเวลาที่เราทำงานหนักทำงานซ้ำยืนอยู่ท่าเดิมนานๆขับรถนานๆนั่งนานๆมันก็จะไม่มีอาการล้าและหนีบทับเส้นประสาทอีกเช่นกันนะครับดังนั้นเรามาบริหารทั้ง4ท่าเหล่านี้ไปพร้อมๆกันเลยครับท่าที่1ครับเตรียมเก้าอี้เตรียมโซฟาหรือขอบเตียงไว้นะครับเราจะเอามือของเรา วางทาบลงไปความกว้างเท่ากับประมาณหัวไหล่นะครับแล้วเอาเท้าเนี่ยยืนอยู่ที่พื้นเนื้อเหยียดตัวตรงนะครับให้เป็นลักษณะไม้กระดานนะครับเราจะรู้สึกเกร็งๆตึงๆที่หน้าท้องนะครับและหลังจากนั้นครับเรายกขาแทงเข่ามาด้านหน้านะครับทีละข้างดึงเข่าให้มาถึงสะดือถึงหน้าอกนะครับแล้วก็เหยียดขากลับไปยืนที่เดิมนะครับแล้วทำสลับข้างทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 10-20 ทีแล้วเราจะรู้สึกตึงๆเกร็งๆที่บริเวณหน้าท้องและก็บริเวณเอวทั้งหมดนะครับผมโดยที่ระหว่างทำพยายามให้ตัวหน้าท้องของเรามันอยู่นิ่งๆให้มากที่สุดเนาะไม่โด่งก้นขึ้นและก็ไม่แอ่นเป้าลงนั่นเองท่าที่2ครับจะเป็นลักษณะเดียวกับท่าที่1เลยเนาะแต่อันนี้เราจะเพิ่มการบริหารก้นเข้าไปนะครับด้วยการวางมืออยู่บนเก้าอี้หรือว่าขอบเตียงหรือว่าโซฟานะครับความกว้างเท่ากับหัวไหล่เนาะวางเท้าไว้กับพื้นเหยียดตัวตั้งตรงเป็นไม้กระดานครับหลังจากนั้นเหยียดขายกเท้าขึ้นสูงนะครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อก้นของเราทำงานเกร็งขึ้นมานะครับแล้วค่อยวางเท้ากลับลงมาระหว่างที่ทำพยายามให้ลำตัวตั้งตรงไม่บิดซ้ายบิดขวานะครับผมและเราสลับข้างเหยียดขาและเตะขึ้นอีกนะครับทำอย่างนี้ประมาณ 10 ถึง 20 ทีเช่นเดียวกันท่าที่3นะครับเราอยู่ในท่าเตรียมคานอยู่บนพื้นเนาะและหลังจากนั้นครับเราเหยียดมือขวายืดตรงไปด้านหน้านะครับถีบเท้าซ้ายเหยียดตรงไปด้านหลังเนาะค้างไว้ประมาณสัก 1-2 วินาทีนะครับและหลังจากนั้นเราก็วางมือลงเนาะแล้วก็สลับข้างกันบ้างครับมือซ้ายพร้อมกับเท้าขวาครับทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ 20 ครั้งนับเป็น 1 เซตเนาะท่าที่4ครับเราอยู่ในลักษณะท่าคานเช่นเดียวกันนะครับแต่คราวนี้เรายกแค่ขาขึ้นพอนะครับด้วยการเตะขายกออกไปด้านข้างนะครับยกเข่าขนานขึ้นมาอยู่ในระนาบเดียวกับตัวสะโพกของเรานะครับแล้วก็ค้างไว้ประมาณ 1-2 วินาทีแล้ววางเท้าลงเหมือนเดิมเนาะหลังจากนั้นสลับข้างไปทางซ้ายนะครับทำซ้ำไป 20 ครั้งนะครับนับเป็น 1 เซตครับผมบริหารทั้งหมดท่าละ 3 เซตนะครับแล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางของเรากล้ามเนื้อก้นของเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับและอาการปวดหลังปวดเอวแล้วร้าวลามลงขาลงสะโพกนะครับก็จะค่อยๆหายไปและก็ไม่กลับมาเป็นซ้ำในที่สุดครับแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ